วันนี้แสดงถึง ศักยภาพของพรรคเพื่อไทย แสดงถึงความพร้อมของพรรคเพื่อไทยที่มีผู้เสนอตัวประสงค์จะลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็เป็นบุคลากรซึ่งมากด้วยประสบการณ์นะครับ อยู่เกาะติดพื้นที่เป็นที่รู้จักของพี่น้องประชาชน วันนี้มีคนไหลเข้ามา สมัครเป็นสมาชิกพรรคและพร้อมจะลงสมัครสสในจำนวนมาก ทางพรรคคัดสรรอย่างดีที่สุดนะครับ แน่นอนว่าต้องเป็นบุคลากรซึ่งมีอุดมการณ์มีแนวความคิดตรงกันกับพรรคเพื่อไทย แล้วก็เป็นที่รู้จักทำงานในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชน และแน่นอนครับสุดท้ายคือต้องมีแนวโน้มว่าจะได้รับสมัครเป็นสสและได้รับเลือกตั้งเข้ามาทำหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
วันนี้ ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีการ ต้อนรับ ผู้ สมัครของ จะมาสมัครเป็นสส ในการลงสมัครในการลงเลือกตั้งสสของพรรคเพื่อไทย ซึ่งผมเชื่อมั่นว่า บุคคลที่ทางพรรคเพื่อไทยได้มีการคัดเลือกมานั้น เป็นบุคคลที่มี ศักยภาพและมีคุณภาพ เราจึงได้มีการมาเปิดตัวในวันนี้ แล้วผมก็เชื่อมั่นว่า ถ้าพวกเราทำงานกันหนัก นะครับ ในบุคลากรที่เราเปิดตัวในวันนี้ ก็จะมี จำนวนพอสมควรที่จะได้รับการคัดเลือก ลง จากประชาชนจะลง คะแนนเสียงให้มาเป็นสสของพรรคเพื่อไทยครับ ครับ ขอบพระคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณท่านสุริยะครับ ในลำดับต่อไปครับ ขอเรียนเชิญอีกท่านครับ ท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับ ท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ ครับ เชิญที่โพเดียมได้เลยครับ
ครับเรียนท่านผู้อำนวยการเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยนะครับ ท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ ท่านเลขาธิการพรรคท่านรองหัวหน้าพรรคคณะกรรมการบริหาร ท่านผู้สมัครทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่น้องสื่อมวลชน และพี่น้องประชาชนทุกคนครับ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรตินะครับ ได้มาเปิดตัวเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับ ของพรรคเพื่อไทยสำหรับการเลือกตั้งที่จะมาถึงในต้นปีหน้านะครับ วันนี้แสดงถึง ศักยภาพของพรรคเพื่อไทย แสดงถึงความพร้อมของพรรคเพื่อไทยที่มีผู้เสนอตัวประสงค์จะลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็เป็นบุคลากรซึ่งมากด้วยประสบการณ์นะครับ อยู่เกาะติดพื้นที่เป็นที่รู้จักของพี่น้องประชาชน วันนี้มีคนไหลเข้ามา สมัครเป็นสมาชิกพรรคและพร้อมจะลงสมัครสสในจำนวนมาก ทางพรรคคัดสรรอย่างดีที่สุดนะครับแน่นอนว่าต้องเป็นบุคลากรซึ่งมีอุดมการณ์มีแนวความคิดตรงกันกับพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นที่รู้จักทำงานในพื้นที่อย่างต่อเนื่องลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนและแน่นอนครับสุดท้ายคือต้องมีแนวโน้มว่าจะได้รับสมัครเป็นสสและได้รับเลือกตั้งเข้ามาทำหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับวันนี้เราคัดสรรมาอีกหนึ่งรอบครับถ้าบอกกับพี่น้องสื่อมวลชนไปวันนี้เนี่ยผมว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคซึ่งเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเลือกตั้งนำหน้าทุกพรรคการเมืองในระบบการเมืองไทยไปแล้วนะครับเพราะว่าเรามีการเปิดตัวไปแล้วทั้งสิ้น3รอบ รวมวันนี้เนี่ย31ท่านครับที่จะมีการเปิดตัว ผู้ประสงค์จะลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร รวมทั้งสิ้นที่เราเปิดไปแล้วรวมถึงวันนี้ด้วยเป็นจำนวน265 เขตเลือกตั้งนะครับนี่คือความพร้อมของพวกเราครับวันนี้ขอให้ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้แล้วก็มาเป็นผู้เตรียมจะเป็นผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับมีกำลังใจครับวันนี้เราพร้อมที่จะก้าวเดินไปด้วยกันเพื่อที่จะนำนโยบายที่ดีนะครับเพื่อที่จะนำเอาทางออกแสงสว่างไปให้กับประชาชนท่านในระยะเวลาที่เหลืออีกเพียงแค่ 3-4 เดือนข้างหน้าก่อนที่จะมีการเลือกตั้งใหญ่นะครับก็ขอให้เดินลงหาพี่น้องประชาชนนะครับ สวัสดีนะครับทักทายนะครับ นำนโยบายไปมอบให้นะครับผมเชื่อว่าจะได้รับการตอบรับได้รับการต้อนรับที่ดีจากพี่น้องประชาชนนะครับแล้วชัยชนะจะเป็นของท่านเมื่อชัยชนะเป็นของท่านแน่นอนครับว่าพรรคเพื่อไทยเรา ส่งผู้สมัครครบเต็มทุกพื้นที่และเราคาดหวังสำหรับการที่จะเดินหน้าสู่การเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งถัดไป นะครับเมื่อเราประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งแล้วนะครับเราจะเดินหน้านำเอานโยบายส่งมอบให้กับประชาชนเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนต่อไปนะครับก็ขอให้กำลังใจพวกเราทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้เดินร่วมกันนะครับ อย่าละทิ้งอุดมการณ์ครับเดินพร้อมกับพรรคเพื่อไทยสู้ไปด้วยกันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านหัวหน้าจุลพันธ์ครับ ลำดับต่อไปขอเข้าสู่กระบวนการการเปิดตัวผู้เสนอตัวลงสมัครเลยนะครับผมจะขอไล่เรียงไปทีละจังหวัด บางจังหวัดที่มีมากกว่า1ท่านก็จะขออนุญาตประกาศชื่อพร้อมกันนะครับเช่น2ท่านหรือ3ท่านแล้วก็ขอให้ทางผู้สมัครนะครับเดินมาที่ตรงกลางของเวทีเพื่อให้ทางผู้บริหารนะครับได้ สวมเสื้อแจ็คเก็ตให้นะครับในรอบนี้เราอาจจะไม่ได้มีให้ได้แนะนำตัวนะครับก็หลังจากสวมเสื้อและถ่ายรูปแล้วก็จะขออนุญาตเชิญท่านผู้สมัครเดินอ้อมทางด้านหลังพี่ๆสื่อมวลชนนะครับกลับมานั่งประจำที่ ครับ ครับผม ลำดับแรกครับขอเชิญที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ จะมีผู้เสนอตัวลงสมัครจำนวน2ท่านครับท่านแรกนางสาวปนันรัตน์วีริยกุลสารท่านที่2นายบรรจงศักดิ์วงรัตนวรรณเชิญครับ เชิญท่านสุริยะแล้วก็หัวหน้าจุลพันธ์ครับเชิญสวมเสื้อแจ็คเก็ตให้ผู้สมัครครับ ครับเชิญสวมเสื้อแจ็คเก็ตเลยครับ แล้วเดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยกันสักภาพหนึ่งก่อนนะครับ ครับเชิญถ่ายรูปด้วยกันก่อนนะครับ ครับผมขอบคุณนะครับ ครับผมจังหวัดเชียงใหม่นะครับใน2เขตครับ เชิญครับเชิญกลับนั่งที่ครับ อ๋อท่านเชิญเขาด้านหน้าได้เลยครับ ครับลำดับต่อไปครับจังหวัดพะเยาครับนายวิรัตชัยมงคลครับเรียนเชิญขออภัยครับนายวิชัยชัยมงคลครับเรียนเชิญครับท่านเป็นอดีตเลขาธิการปปส.ด้วยครับ ครับผมผู้สมัครจังหวัดพะเยานะครับเท่ากับเราได้ผู้สมัครจังหวัดพะเยาครบถ้วนทั้ง3เขตเลือกตั้งครับ เชิญท่านสุริยะถ่ายรูปร่วมกันครับ ท่านเชิญท่านสมศักดิ์ท่านวิสุทธิ์ได้เลยครับเป็นตัวแทนผู้บริหารในภาคเหนือและก็ส่วนกลางของพรรคเพื่อไทยครับ ครับ ขอบคุณนะครับ ขอเชิญลำดับต่อไปครับเป็นจังหวัดอุดรธานีครับขอเรียนเชิญนายโกเมนทีฆธนานนท์ครับผู้เสนอตัวลงสมัครในจังหวัดอุดรธานีครับ เชิญท่านหัวหน้าสวมเสื้อได้เลยครับ โอเคครับเชิญท่าน ครับผมถ่ายท่านผอเชิญถ่ายรูปร่วมกันสักภาพหนึ่งครับ ครับผม เรียบร้อยนะครับขอบคุณครับ ลำดับต่อไปเป็นจังหวัดกาฬสินธุ์ครับกาฬสินธุ์มีอีก2เขตที่เปิดตัวในวันนี้นะครับท่านแรกครับนายณัฐวัฒน์พิมพนิษฐ์ครับท่านที่2นายชนะวุฒิอุดโทเรียนเชิญครับ ครับเชิญ ครับเชิญท่านหัวหน้าท่านผอ.ครับ ครับผมถ่ายรูปสักครู่หนึ่งนะครับ ขอบคุณครับผมลำดับต่อไปครับจังหวัดขอนแก่นครับขอเรียนเชิญนายรุ่งโรจน์เย็นสบายครับ ครับขออนุญาตท่านเลขาประเสริฐช่วยสวมเสื้อให้ผู้สมัครนะครับ ครับขอเรียนเชิญผู้บริหารครับเชิญท่านหัวหน้าท่านผอ.ถ่ายรูปกับผู้สมัครสักเล็กน้อยครับ ครับผมขอบคุณนะครับ ลำดับต่อไปครับจังหวัดยโสธรครับขอเชิญนายพิเชษฐ์กุมารสิทธิ์ครับ ครับผมขอเชิญ ท่านสุริยะสวมเสื้อแจ็คเก็ตผู้สมัครนะครับ ครับขอเชิญถ่ายรูปสักเล็กน้อยครับ ครับผมขอบคุณครับ ลำดับต่อไปครับจังหวัดชัยภูมิครับขอเรียนเชิญนายสนั่นพัชระเดชโสพลครับ ขออภัยครับพัชระเตชะโสพลครับ <laughs> โอเคครับขอถ่ายรูปสักครู่หนึ่งนะครับ ขอบคุณครับผม ลำดับต่อไปครับจังหวัดนครราชสีมาครับ ขอเรียนเชิญนายวัชรกรเลิศด้วยลาภครับ ท่านนี้เป็นลูกชายของท่านสสศิรสิทธิ์เลิศด้วยลาภเป็นคุณหมอด้วยนะครับ รอบนี้อาสาลงเลือกตั้งแทนคุณพ่อครับ ครับผมขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ ครับขอบคุณครับ คุณพ่อมาด้วยจริงๆน่าจะเชิญถ่ายรูปด้วยกัน <laughs> ลำดับต่อไปครับจังหวัดอุบลราชธานีเป็นอีกท่านหนึ่งนะครับ นายวัชรพลเชื้อคงนะครับเรียนเชิญครับ ท่านนี้ก็เป็นลูกชายท่านสมคิดเชื้อคง ครับผมอนุญาตถ่ายรูปครับ ครับผมลำดับต่อไปครับ ขอบคุณนะครับ ขอเรียนเชิญจังหวัดสกลนครนะครับนายอิสรพงษ์อุประ เรียนเชิญครับ ท่านนี้ก็เป็นลูกชายท่านสสเกษมอุประนะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปสักครู่ครับ เรียบร้อยนะครับขอบคุณครับ ต่อไปขออนุญาตไปต่อที่ภาคกลางนะครับ จังหวัดแรกครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีทั้งหมด2ท่านนะครับขอเรียนเชิญคุณณัฐนิชาบูรณสิริ และคุณธนพรโสมทองแดงเรียนเชิญครับ ครับเชิญท่านสมศักดิ์ท่านสุริยะสวมเสื้อแจ็คเก็ตให้ผู้สมัครนะครับ แสดงความยินดีด้วยครับขออนุญาตถ่ายรูปสักครู่นะครับ ขอบคุณครับ ลำดับต่อไปครับจังหวัดลพบุรีครับขอเรียนเชิญนายพหลวรปัญญาครับ ครับ <laughs> ครับผมขออนุญาตเชิญถ่ายรูปสักครู่นะครับ ครับ พร้อมเรียบร้อยนะครับขอบคุณครับลำดับต่อไปจังหวัดสิงห์บุรีครับ เชิญนายณัฐยุทธผู้สุวรรณครับ เรียนเชิญครับ เป็นผู้เสนอตัวลงสมัครในจังหวัดสิงห์บุรีนะครับสิงห์บุรีมีเขตเดียว ครับขออนุญาตถ่ายรูปสักครู่ครับ ขอบคุณครับผม ลำดับต่อไปครับจังหวัดอ่างทองครับ นายณสกรเครือสิริครับขอเรียนเชิญครับ เชิญท่านหัวหน้าสวมแจ็คเก็ตให้ผู้สมัครนะครับ ครับ <laughs> ถ่ายรูปสักครู่ครับ เดี๋ยวต้องลงไปดูพื้นที่น้ำท่วมที่อ่างทองต่อ ครับผมขอบคุณครับ ลำดับต่อไปครับจังหวัดราชบุรีครับ ขอเรียนเชิญคุณไก่ห้องริ้วครับ เชิญท่านหัวหน้าสวมเสื้อแจ็คเก็ตให้ผู้สมัครนะครับ ถ่ายรูปสักครู่หนึ่งครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับผม ลำดับต่อไปจังหวัดปทุมธานีครับ เชิญนายรัฐตะดิดโพครับ ครับผมผู้เสนอตัวลงสมัครในจังหวัดปทุมธานีนะครับ เชิญท่านรองหัวหน้าพงษ์กวินสวมเสื้อนะครับ ครับถ่ายรูปร่วมกันสักครู่หนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ เหลืออีก2จังหวัดนะครับ จังหวัดต่อไปจังหวัดชลบุรีครับ มีผู้เสนอตัวลงสมัครที่จะเปิดตัวทั้งหมด3ท่านนะครับ ท่านแรกครับ นายสอนกฤษผลลูกอิน ท่านที่2นายรัฐกิจเฮงตระกูล และท่านที่3นายชาญยุทธเฮงตระกูลครับ เชิญทั้ง3ท่านเลยครับ ครับขอเชิญท่านหัวหน้าหนิมท่านผอ.สุริยะนะครับ และท่านรองหัวหน้าบอยนะครับ สวมเสื้อให้ผู้สมัครนะครับ พร้อมกันได้เลยครับ ชลบุรีทั้งหมด3เขตครับ ขอถ่ายรูปร่วมกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับผม และ จังหวัดสุดท้ายวันนี้ครับ กรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครวันนี้มีผู้เสนอตัวลงสมัครทั้งหมด 9 ท่านนะครับ ท่านแรกนายยานกิจห่วงทรัพย์ เชิญทุกท่านพร้อมกันนะครับ ท่านที่2นางสาวบุญยกรดำรงรัตน์ ท่านที่3นายสหัสวัฒน์วีระมงคลกุล ท่านที่4นายพุทธิพงศ์อินทรสุวรรณ ท่านที่5นายภูมิพัฒน์โหสกุล ท่านที่7นางสาวชนิดาภาสงวนพวก ท่านที่8นายวิทย์วิสิทธิ์โชติกิจพิสาร ท่านที่9นายประเวศแสวงสุข และท่านสุดท้ายนายสุไพรพลเพ็ญแขครับ ขอเชิญท่านผู้บริหารร่วมสวมเสื้อให้ผู้เสนอตัวลงสมัครได้เลยนะครับ และเดี๋ยวเราถ่ายรูปพร้อมกันนะครับ ครับ เดี๋ยวถ่ายรูปเราอาจจะเป็นสองแถวให้ทางผู้บริหารขึ้นบนเวทีนะครับ และให้ผู้สมัครยืนข้างล่างจะได้เห็นหน้ากันครบถ้วนนะครับ ครับเดี๋ยวขอเชิญถ่ายรูปร่วมกันนะครับ ครับผมครบถ้วนนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็น 31 เขตเลือกตั้งนะครับ ที่เราเปิดตัวผู้เสนอตัวลงสมัครเพิ่มเติมในวันนี้
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube Matichon TV กันด้วยนะครับ